สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแก้วก็จะมาพูดถึงแนวทางการจัดตั้งศาลสิทธิมนุษยชนในอาเซียนนะคะซึ่งก็จะยกตัวอย่างโมเดลของอย่างเช่น Inter-American Court on Human Rights ใช่ไหมคะนี่ก็คือเป็นศาลสิทธิมนุษยชนในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ อี ซี เอช อาร์ หรือว่า European Court on Human Rights นะคะแล้วก็ นอกจากนั้นก็มี African Court on People and Human Rights ด้วยนะคะ ก็จะมี สาม ทวีปนะคะที่มีศาลสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศเนี่ยแต่ว่าในประเทศอาเซียน หรือว่าในทวีปอาเซียนเนี่ยก็ยังไม่ไม่มีศาลสิทธิมนุษยชนนะคะที่บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะไปร้องเรียนได้ หรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเอาการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยไปฟ้องศาลได้นะคะในในภูมิภาคของอาเซียนเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยในอาเซียนก็ยังไม่มีนะคะการจัดตั้งศาลระดับอาเซียนเพื่อคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะคะถือว่าเป็นการก้าวกระโดดนะคะของสถาบันภูมิภาค คล้ายกับศาลสิทธิมนุษยชนในยุโรปอย่างที่แก้วได้พูดก่อนหน้านี้เดี๋ยวตรงไหนถึงจะมุมดีกว่ากันตรงนี้แล้วกันนะโอเค คล้ายๆกับศาลสิทธิมนุษยชนในยุโรปนะคะหรือว่าที่เรียกว่า อี ซี เอช อาร์ หรือศาลสิทธิมนุษยชนอเมริกานะคะที่เรียกว่า Inter-American Court on Human Rights หรือว่า ไอ เอ ซี เอช อาร์ นั่นเองนะคะซึ่งปัจจุบันอาเซียนเนี่ยถึงแม้จะยังไม่มี ถึงแม้จะมี ไอ ชา นะคะหรือว่า เอ ไอ ซี เอช อาร์ ที่แก้วเคยทำงานอยู่ที่ต้องบอกก่อนว่าแก้วเคยทำงานอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะกรมอาเซียนแล้วก็กองการเมืองและความมั่นคงนะคะซึ่งก็หนึ่งใน part ของแผนกของกรมอาเซียนเนี่ยก็คือ ไอ ชา หรือว่า เอ ไอ ซี เอช อาร์ นะคะแต่ว่า เอ ไอ ซี เอช อาร์ เนี่ยมันไม่มีการบังคับไม่มีอำนาจบังคับตามกฎหมายนะคะก็คือไม่สามารถที่จะบังคับใช้อาเซียน Charter ได้นะเหตุที่ไม่มีการบังคับตามกฎหมายเนี่ยเพราะว่าการบังคับใช้เนี่ยกฎหมายเนี่ยมันมี สาม อย่างด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือต้องมี written law นะคะหรือว่ามีกฎหมายที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรขึ้นมา สอง ก็คือต้องมี tribunal หรือว่า court นะคะต้องมีศาลก็มีผู้พิพากษานะคะแล้วก็ สาม ก็คือต้องมี law enforcer นะคะแต่ว่าในอาเซียนของเราเนี่ยจะมีอยู่แค่ กฎหมายนะคะหรือว่าจะเป็นอาเซียน Charter หรือว่ากฎบัตรอาเซียนนั่นเอง แต่ว่าไม่มีศาลหรือว่าผู้บังคับใช้หรือว่าที่เขาเรียกว่าตำรวจนะคะที่ที่บังคับใช้กฎหมายใช่ไหมคะ แล้วก็ การวางรากฐานทางกฎหมายเนี่ยหนึ่งเนี่ยก็คือการแก้ไขหรือเสริมอาเซียน Charter นะคะปัจจุบันเนี่ยมี ไอ ชา ที่ได้พูดก่อนหน้านี้นะคะก็คือ เอ ไอ ซี เอช อาร์ เป็นเชิงปรึกษาทางด้านกฎหมายนะคะแต่ว่าไม่มีอำนาจตัดสินคือไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นศาลนะคะแล้วก็ไม่มีศาลหรือกลไกบังคับทางกฎหมายอย่างที่บอกนะคะก็คือไม่มี law enforcer หรือผู้บังคับใช้กฎหมายอย่างเช่นตำรวจเป็นต้นนะคะต้องดำเนินการหนึ่งในสองวิธีนะคะวิธีจะแก้ไขกฎบัตรอาเซียนนะคะเพิ่มกฎหมายเกี่ยวกับการจัดตั้งศาลสิทธิมนุษยชนในอาเซียนนะคะแล้วก็สร้างขอบเขตอำนาจศาลขึ้นมานะคะว่าจะมีอำนาจในการตัดสินคดีอะไรบ้างนะคะแล้วก็อำนาจบังคับคดีนะคะแล้วก็กระบวนการการสรรหาผู้พิพากษาที่เป็นอิสระนะคะ ซึ่ง วิธีที่สองเนี่ยก็คือการทำสนธิสัญญาใหม่หรือว่าทำ ASEAN Human Rights Convention ก็จะคล้ายๆกับ อี ซี เอช อาร์ หรือว่า European Human Rights Convention นั่นเองนะคะหรือว่าสนธิสัญญาเฉพาะความร่วมมือด้านสิทธิคล้ายๆกับ Rome Statute นะคะหรือว่าธรรมนูญกรุงโรมนะคะของ ศาล ไอ ซี ซี หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะซึ่งเป็นการเปิดให้ประเทศเนี่ยได้ลงลงนามได้ก่อนอย่างเช่นอาจจะยกตัวอย่างเช่น สองสาม ประเทศนะคะหรือว่าใช้หลากหลายประเทศเริ่มก่อนแล้วก็ค่อยประเทศอื่นก็ค่อยมาจอยตามนะคะแล้วแล้วก็ลดแรงต้านจากประเทศที่ยังไม่พร้อมหรือว่าประเทศที่มีการ ละเมิดสิทธิมนุษยชนค่อนข้างมากตัวอย่างเช่นประเทศเมียนมาเป็นต้นนะคะแล้วก็สองก็คือการสร้างฉันทามติหรือว่า political feasibility นะคะอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือหลักฉันทามติของอาเซียนหรืออาเซียนเนี่ยมันใช้ระบอบของ consensus rules นะคะก็คือทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยจะต้องเห็นด้วยกับ policies ใด policies หนึ่งหรือว่านโยบายนโยบายนโยบายใดนโยบายหนึ่งนะคะถึงจะผ่านได้ถ้ามีประเทศใดประเทศหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยนะคะแล้วก็จะไม่สามารถผ่านมติก็จะไม่สามารถผ่านที่ประชุมอาเซียนออกมาได้เลยนะคะก็คือจำเป็นที่จะต้องเป็น consensus คือทุกประเทศต้องเห็นชอบกับนโยบายนั้นนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นอุปสรรคของอาเซียนนะคะเราก็สามารถที่จะใช้ได้ หนึ่งก็คือใช้ อาเซียน minus X นะคะอย่างที่ใช้ในด้านเศรษฐกิจนะคะอาเซียนควรจะขยายมาสู่ด้านสิทธิมนุษยชนเช่นเดียวกันในประเทศที่พร้อมนะคะตัวอย่างเช่นอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์มาเลเซียไทยติมอร์เลสเต้เป็นต้นนะคะสามารถที่จะเริ่มก่อนได้นะเพราะประเทศเหล่านี้ก็มีการเคารพสิทธิมนุษยชนนะคะถ้าไม่เทียบกับประเทศเมียนมาและกัมพูชานะซึ่งตอนนี้ก็มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่อนข้างสูงอย่างเช่นตัวอย่างสงครามในเมียนมาแล้วก็ตัวอย่างการสงครามแล้วก็การละเมิด กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอช แอล ตรงชายแดนกัมพูชาและไทยในปัจจุบันนี้นะคะสองก็คือสร้างแรงจูงใจทางการเมืองค่ะ ตัวอย่างเช่นหนึ่งคะแนนภาพลักษณ์ระหว่างประเทศนะสองเงื่อนไขด้านสิทธิมนุษยชนสิทธิพิเศษในการค้านะตัวอย่างเช่น อี ยู แล้วก็ จี เอส พี บวกนะคะความร่วมมือทางกฎหมายตัวตัวอย่างเช่น ยู เอ็น แล้วก็ อี ยู เป็นต้นนะคะการคานอำนาจการเมืองระหว่างประเทศก็คือคานอำนาจระหว่างสหรัฐอเมริกา อี ยู แล้วก็ไชน่ากับรัสเซียนะคะแล้วก็อันที่สองนะคะก็คือเริ่มจากขอบเขตอำนาจที่แคบก่อนนะคะเพื่อที่จะให้รัฐเนี่ยยอมรับได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็เน้นคดีที่ร้ายแรงจริงๆเช่นการทรมานอุ้มหายและการวิสามัญฆาตกรรมเป็นต้นนะคะก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาชญากรรมแห่งรัฐนะคะที่กระทำต่อประชาชนหรือพลเรือนบริสุทธิ์นี่เองนะคะแล้วก็ อย่างเช่นคดีเลี่ยงความมั่นคงในช่วงแรกนะคะอาจจะอนุญาตให้รัฐออกข้อสงวนบางประการเมื่อเข้าร่วมนะคะ แล้วก็ การออกแบบสถาบันหรือโครงสร้างของศาลนะคะเราสามารถที่จะมีผู้พิพากษาได้ เก้า หรือ สิบเอ็ด คนนะคะมาจากการเลือกตั้งของรัฐสมาชิกในอาเซียนนะคะแต่จำเป็นที่จะต้องเป็นอิสระนะคะก็คือจำเป็นที่จะต้องอไม่ไม่ยึดโยงกับรัฐใดรัฐหนึ่งจนมากจนเกินไปนะคะแล้วก็มีวาระนะคะอย่างเช่น หกถึงเก้า ปี แล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่นะคะสามารถต่ออายุได้นะคะตัวคล้ายๆกับ ไอ ซี เจ หรือว่า International International Court of Justice นะหรือว่าศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนั่นเองนะคะแล้วก็มีความครอบคลุมทางกฎหมายที่หลากหลายของอาเซียนนะคะตัวอย่างเช่น Civil Law นะคะกฎหมายแพ่ง Common Law นะคะ Islamic Law นะคะ Plural System เป็นต้นนะคะแล้วก็ขอบเขตอำนาจเนี่ยต้องเปิดให้อย่างที่ฉันพูดไปข้างต้นนะคะต้องเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะร้องเรียนได้โดยตรง หรือที่เขาเรียกว่า individual complaint panel นะคะหรือว่า direct complaint panel นะคะจากบุคคลจาก เอ็น จี โอ นะคะจากนักปกป้องสิทธิ์นะคะจากรัฐนะรัฐฟ้องกันเองนะคะในการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเช่นกรณีกัมพูชาไทยนะคะมีการละเมิดสิทธิมนุษยชน มีการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมมีการเข่นฆ่าพลเรือนบริสุทธิ์นะคะก็สามารถที่จะให้รัฐเนี่ยฟ้องกันเองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ประเภทคดีเริ่มต้นนะอย่างที่ฉันบอกไปก็เป็นคดีที่ค่อนข้างร้ายแรง อย่างเช่นการทรมานอุ้มหาย การฆ่านอกกระบวนการหรือการวิสามัญฆาตกรรมนะคะการคุมขังทางการเมืองนะสิทธิของชนกลุ่มน้อยนะคะเป็นต้น หรือว่าสิทธิในโลกดิจิตอลอย่างเช่นสแกมเมอร์เป็นต้นนะคะเราก็ค่อยๆขยายไปได้ในระดับต่อไป กฎหมายเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะสามารถที่จะมีกลไกบังคับนะคะแล้วก็รายงานความคืบหน้าและการปฏิบัติตามคำพิพากษา เรียกร้องให้รัฐส่งรายงานเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็สามารถประสานงานกับศาลภายในประเทศ เช่นศาลยุติธรรมภายในประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เผยแพร่รายงานและการไม่ปฏิบัติตามนะคะอาจจะมีโทษอย่างเช่น การปรับทางการเงินนะคะปรับทางแพ่ง แล้วก็มาตรการการเยียวยาผู้เสียหายตัวอย่างก็คล้ายๆกับ ศาล อี ซี เอช อาร์ หรือว่าของสหภาพยุโรปเป็นต้นนะคะ หากเราจะมาเชื่อมโยงกับสถาบันเดิมของอาเซียนเนี่ยอย่างเช่น ไอชา หรือ เอ ไอ ซี เอช อาร์ เนี่ยเราก็สามารถปรับ